แล้วคุณคิดดิว่าฝนตกก็ขัง
อืม
หน้าแล้งก็แห้ง
ใช่
ตกอีกก็ขังหน้าแล้งก็แห้ง
ธรรมชาติเลย
อันเนี้ยจึงเป็นสมเด็จที่น้ำขัง
อืม
พระสมเด็จวัดกลางอ่ะเนื้อจึงมักจะเป็นลาย นี่ ซึ่งถ้าสมเด็จวัดกลาง แท้
จริง
จะเป็นแบบนี้
อือหืออันนี้สวย เอาไปสิบเอ็ด เนื้อปะการัง
ต่างจากที่ เห็นเขาขายกันไหม
ต่างปีต่างมากเลย เก่าได้ใจ อ่าอยากทราบว่ากูของกลางคลองค่อยอ่าอะไรเนี่ยแต่กูมาเยอะไหมครับ
เอาเรื่องจริงไหม กูวัดกลางเนี่ย ผมได้จากเฮียคนหนึ่ง โดยบังเอิญ
อืม
เฮียคนนี้เอาพระมาให้ผมดู
อืม
แล้วบอกเฮียเท่าไหร่คือผมดูพระที่ความเก่า เฮียบอกเนี่ยวัดกลางคลองคอยโอ๊ต
โอ้โห
อ่าบอกเนี่ยวัดกลางคลองคอย คือผมก็ฟังไปเนี่ยคือพระมันแท้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ฟังประวัติไป ก็ได้พระเฮียบอกว่าที่ต้องเอามาให้โอ๊ตเนี่ยเพราะวัดกลางที่ขายกันอยู่มันเก๊ อยากให้โอ๊ตเผยแพร่ ไม่งั้นศักดิ์ศรีของวัดกลางคลองคอยจะถูกทำลาย
อืม
อืมตอนนั้นนะนะที่ผมได้มาถ้าใครเคยดูไลฟ์ผมนะ นะฮะคือแตกมาจาก พระยืนตรงนี้
อืม
ซึ่งพระยืนตรงนี้สมเด็จโตเป็นคนสร้าง
อืมอ๋อ
เนี่ยพระยืนวัดกลางคลองข่อยเนี่ยสมเด็จโตเป็นคนสร้าง เห็นไหมฮะซึ่ง ด้านหลังเนี่ย จะมี โพรง
อืม
ด้านในเนี่ยตั้งเสา
อืม
และก็จะเก็บพระไว้ในนี้
อืม
คราวเนี้ยฝนน่ะสาดพระเก็บไว้ในไห นะครับคราวเนี้ยฝนน่ะก็ตก
ให้มันปลา
อ่าพอตกเสร็จเนี่ย สังเกตไหมว่าพระเนี่ย ด้านบนของสมเด็จเนี่ยเป็นแอ่ง เหมือนเหมือนถ้วย ด้านล่างเนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นแอ่ง
อืม
ฉะนั้นน้ำอ่ะก็จะขังอยู่ในด้านบน
อืม
อ่าแล้วคุณคิดดิว่าฝนตกก็ขัง
อืม
หน้าแล้งก็แห้ง
ใช่
ตกอีกก็ขังหน้าแล้งก็แห้ง
ธรรมชาติเลย
อันเนี้ยจึงเป็นสมเด็จที่น้ำขัง
อืม
พระสมเด็จวัดกลางอ่ะเนื้อจึงมักจะเป็นลายปะการังเห็นไหม คือลายน้ำกัดเซาะ
โอ้ธรรมชาติจัดเลย
มีกลุ่มคนอะ
อืมอืม
ไปเอาพระใหม่อะ มาปั๊มแล้วก็
โอ้
อ่ะแล้วก็ให้ขายก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็แท้ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นี่ซึ่งสมเด็จวัดกลางเนี่ย ที่คุณเห็นอยู่เป็นแบบนี้ปะล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ใช้ได้
อืม
รอยบิ่นเนี่ยรอยหักเนี่ยนะ
โห
คมเหมือนกระเบื้องเลย
อืม
อ่าเพราะถ้าเป็นพระใหม่อ่ะมันจะเป็นขุยเหมือนกระปุกทุบกระปุกโดเรมอนอ่ะปูนปลาสเตอร์แล้วเป็นขุยอ่ะแต่พระของวัดกลางเนี่ยถ้าหักเนี่ยจะคมกิ๊บเหมือนถ้วยกระเบื้องเลยเพราะมันเป็นร้อยปี
แช่น้ำแห้งจนเนื้อแกร่งครับแบบนี้
อ่า เรื่องราวของวัดกลางคลองข่อยเนี่ยเขามีบันทึกอยู่ในหลายที่ เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีบันทึกเกี่ยวกับสมเด็จวัดกลาง หลักฐานที่ชัดเจนแล้วคือในอุโบสถวัดอินทร์ ซึ่งวัดอินทร์เนี่ยโบสถ์เนี่ย สมเด็จโตเนี่ยท่านได้วาดภาพชีวประวัติของท่านไว้นะ
อืม
ภาพวาดบนฝาผนังวัดอินทร์ คือประวัติของสมเด็จโต ซึ่งที่ที่ท่านพระที่ท่านสร้างอ่ะ แล้วบรรจุพระเครื่องไว้อ่ะก็จะมีอะไรก็จะมีเจดีย์วัดระฆังเจดีย์บางขุนพรหมเนี่ยวัดกลางคลองข่อยเห็นไหม นี่วัดพิษเพียรวัดเกตพระนอนวัดสตือพระยืนวัดอินทร์ นะครับซึ่งท่านก็ได้วาดว่าเนี่ยวัดกลางคลองข่อยเนี่ยสร้างยังไง เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกอ่ะนี่คือนี่คือภาพวาดประวัติของพระวัดกลางเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะตั้งเสาไม้เห็นไหม ตั้งเสาไม้เสร็จปุ๊บปั้นปูนเป็นองค์พระอุ้มบาท จนมาปัจจุบันเห็นไหมวัดกลางคลองข่อยจะมีโบสถ์อยู่ด้านหลัง ตรงกันไหม
อืม
นี่ไงเห็นป่ะหลังพระเป็นโบสถ์ อ่านะครับและ นะในหลายๆนะหนังสือปกิณกะก็เขียนเลยว่านะลายแทงพระเดชโตจะมีอยู่ในวัดชัยโยอ่างทองนะวัดอินนะประทับนั่งวัดพิษเพียรกุดีทองและพระพุทธยืน วัดกลางคลองข่อยโพธารามเห็นปะ เอกสารเหล่านี้คือมีชัดเจนครับในบันทึกปู่คำอมรินทร์ก็มีแม้กระทั่งหนังสือเล่มนี้ยังเขียนเลยว่า สมเด็จพระจารย์โตเรียกว่ากูปิลันวัดระฆังสมเด็จวัดกลางคลองข่อยเห็นไหม
อืม
แม้กระทั่งตอนที่ หลวงปู่เจ้าคุณเที่ยงสร้างพระ ยังบอกเลยว่าสมเด็จเนี่ยของท่านเนี่ยประกอบจากพระผงจากวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดสตือวัดเกศชัยโยและวัดกลางคลองข่อยนี่ไง
ตอนนั้นได้มาเกือบห้าสิบองค์ปล่อยในไลฟ์เผยแพร่เกือบหมดเลยอาจารย์ไม่เก็บไปบ้างสบายแฟนเพจเลย
กับ พี่พันเทพเอาเรื่องจริงไหม
อืม
ผมอะเรียนรู้วัดกลางตอนนั้นน่ะนะจากเฮียเนี่ยได้มาสิบกว่าองค์
อืม
แล้วก็ซื้อดะจาก คนที่ได้มาเนี่ย
อืม
อีกหกเจ็ดสิบองค์ แบงค์เอาเรื่องจริงไหม
อืม
ไม่ถึงยุคไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ โอ้โห
ไม่ถึงยุคไปครึ่งหนึ่ง
อืม
จนทำให้รู้ว่า พระ ของวัดกลางจริงๆอ่ะที่เป็นเนื้อแบบเนี้ย มีไม่ถึงร้อยองค์นะ
โอ้โห
คือเอาง่ายๆว่าพระเนี่ยเจอในกุเยอะรู้ป่ะใครเป็นคนมาเจอ
อืม
ท่านชาญกตุเลิก
อ๋อตามประวัติมา
อ่าท่านชาญกตุเลิกเนี่ยถ้าคุณไปดูนะในประวัติจะมีบอกจะมีจะเขียนเลยว่า มีการทำพระส่วนหนึ่งเนี่ยเอาทุนเนี่ยไปบูรณะพระยืนวัดกลางคลองคอย
อืม ตามประวัติ
ท่านชาญเนี่ย มาบูรณะวัดกลางคลองคอยเนี่ยปีหนึ่งหก
อืม
พระที่แตกกุจากวัดกลาง
อืม
ก็ถูกนำเอาออกไปเยอะแล้วในปีหนึ่งหก
อ๋อ
แล้วก็มีการทำพระเพิ่มเข้าไปให้
อืม
แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วพระวัดกลางเนี่ยแตกกุตั้งแต่ปีเก้าสิบนะ
อืม
ครั้งแรกที่มีการเจอนะ
อืมลึกจริง
อ่าที่มีการเจอเนี่ยนะปีเก้าสิบจนคนรู้ว่ามีพระเนี่ยอยู่ในพระยืนนี้
อืม
สมัยก่อนเล่นพระไหมล่ะไม่เล่น
ใช่
จนพระยืนเนี่ยจะเกิดการชำรุดท่านชาญเนี่ยมาบูรณะ ก็ได้พระไป แล้วก็ทำพระใหม่เดี๋ยวบรรจุกลับเข้าไปให้
ข้อมูลเชิงลึกชัดเจนพระกูนี้เก่าแท้แน่นอนพี่ไพโรจน์
อ่า
ผมว่าอีกไม่นานเกินล้านแน่ๆครับชัดเจนพระพุทธจารย์โตได้นำมาไว้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าจริงๆวัดกลางสมควรหลักล้านชัดเจนนะครับสันขวานนำข้อมูลมาให้รับชมกัน
เป็นอย่างนี้ พระชุดที่ออกไปตั้งแต่เมื่อก่อนน่ะ เขาเอาไปขายเป็นทับพิมพ์ตรงเขาเอาไปขายเป็นวัดระฆังหมด พระก็เลยหมด
อืม อืมโอ้โห
อย่างเงี้ย ผมถามคุณหน่อยคุณจะขายเป็นวัดกลางหรือขายเป็นวัดระฆังอ่ะ
องค์นี้บอกผมวัดระฆังผมก็เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่ะเห็นไหม นี่เนี่ยตกลงองค์เนี้ยคุณจะขายเป็นวัดกลางหรือเป็นวัดระฆัง
โอ้โห ก็ต้องขายเป็นวัดระฆังแล้วพี่
เออ แต่สาเหตุที่เป็นวัดกลางก็เลยไหมเพราะว่าเนื้อด้านหน้าเนี่ยเป็นลายปะการัง
อืมเป็นตามธรรมชาติ จริงครับแต่รูปสมเด็จโตมไฟไม่ไหม้ จริงครับเขาเปิดรับบริจาคอยู่ไม่กี่วันนี้ไงพี่วัดกลางไฟไหม้ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
เออไม่รู้เรื่องจริงไงพี่เนี่ย
ครับ
เพิ่งรู้ สาราโบสถ์เก่าครับอ่า
อ่านะครับ
แบบนี้เขาขายองค์หลายแสนพี่ไพโรจน์
อ่า อ่าเนี่ยเนี่ย
โอ้ยเสียงตัวจริง
ผู้ที่นำวัดกลางคลองข่อยมาเผยแพร่คนนึงก็คือพี่ไพโรจน์
โอ้โห เนื้ออย่างกับวัดระฆัง พิมพ์ทรงเหมือนกุเจดีย์เก้าวัดระฆังครับพิมพ์นี้
อืม
จริงครับอ่าวัดกลางไฟไหม้ผมเชื่อเลยเมื่อก่อนขายเป็นระฆังแน่นอนครับลงสนามเลย
ใจเย็น อย่าเลย
พี่
เก็บไว้กับผมนะดีแล้ว คือต้องบอกว่า ผมอะ คนราชบุรี ผมก็เลยอนุรักษ์พระสมเด็จ โตพรหมรังสีที่ท่าน นะมาให้ไว้ที่ราชบุรี รู้บอกว่าวัดกลางคลองข่อยเนี่ยเป็นวัดร้างนะ
อืม
อ่าคือตอนที่สมเด็จโตท่านมาเนี่ย ท่านมาที่นี่ก่อน ท่านเห็นความสำคัญเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ ท่านไปตั้งแต่รอสามขึ้นคลองลาด
อืม
แล้วท่านก็กลับมาในยุคที่รอสี่ขึ้นคลองลาด แล้วท่านก็เริ่มไปสร้างพระให้กับสถานที่สำคัญสำคัญที่ท่านได้ไป
สโลแกนวัดกลางใครไม่มีไม่รู
อ่าใคร้ไม่มีใครใครไม่มีไม่รู้หรอก
อืม
นะครับ แล้วก็ นะฮะ พระวัดกลางเนี่ย วัดเนี่ยได้ล้างไปตั้งแต่ ตอนพม่าเนี่ยยกทัพเข้ามาตอนสงครามเก้าทัพ
อยู่
อ่าวัดกลางติดอะไร
แม่น้ำ
อ่าแล้วเวลาเขาทัพยกยกทัพเขายกมาตามอะไร
ก็ต้องตามแม่น้ำใช่
ริมแม่น้ำผมต้องใช้น้ำไง ฉะนั้นวัดที่เป็นเส้นทางที่พม่ายกทัพมาเป็นวัดล้างหมด
อืมเข้าใจแล้ว
อ่าและสมเด็จโตพรหมรังสีเนี่ยหลังจากที่ท่านกลับมาสมเด็จโตบวชครั้งแรกบวชที่วัดมหาธาตุนะ แต่กลับมาเนี่ยได้เป็นพระธรรมกิติเป็นของวัดระฆัง
อ๋อ
สมเด็จโตเป็นผู้ นะ คัดพระจากวัดมหาธาตุให้กลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางคลองข่อย
สร้างช่วงปีพศไหน ท่าน
เอาว่าเอาว่าทันสมเด็จโตเป็นใช้ได้
อ่า ท่านนิมนต์พระจากอยุธยามาเป็นเจ้าวาดวัดกลางองค์นี้สวยสุดเท่าที่เคยเห็นมา
นี่นิมนต์พระจากวัดมหาธาตุครับ
อืม
วัดมหาธาตุกรุงเทพ นะมาเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางคลองข่อยผมเคยเขียนประวัติไว้
องค์นี้ถ้าผมมีเงินสิบล้านผมจะเช่าองค์นี้สามล้านชอบเนื้อ
ไม่ต้องเลย นะ คือผมอะไม่แบ่งเช่าเพราะว่าผมหาแท้ๆแบบนี้ไม่ได้ นะครับเจอบ่อย
ลงสนามสนาม
แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆก็จะสามารถเข้าใจได้ว่าแบบไหนที่ใช่ไม่ใช่
ราคาต้องเท่าวัดระฆังอาจารย์น่วม
โอ้สุดยอดพี่ปีเตอร์ไม่ธรรมดา
โอ้แน่นแน่นแน่นปึก
พี่ปีเตอร์ไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนหรือว่าเคยอ่านที่ผมเขียน
อ่าเคยอ่านที่โบเขียนใช่ไหมครับ อ่าลงสนามสนามแตกแน่
อ่ะ เมื่อกี้ อันนี้จัดให้กับปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พระในฝันของนักสะสมของเจ้าสัวของเศรษฐีของนายตำรวจของนายทหาร ของคนทั่วไป
มามามา
นี่ ซุ้มแหลม เลี่ยมพ้องแขวนปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
สองนาทีครับสั่นขวานเอาแต่ของดีๆมาให้
ต้องแบบนี้นะมันถึงจะ เสียตังค์แล้วได้พระที่ ที่เขาเล่นกันจริงๆอ่ะ
คุณภาพครับวันนี้มันเสียแหลมมาแล้ว
พระหลวงปู่บุญ นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ที่นะชัดเจน เป็นพิมพ์ที่ชัดเจนพิมพ์ที่ลงหนังสือ นะครับ ทุกยุคทุกสมัย นี่พระปู่บุญนะใครก็อยากได้ คนน่ะอยากได้พระปู่บุญแต่ส่วนมากจะเจอเก๋จะโดนเก๋ พระที่แพงในอดีตเนี่ยก็จะมีเก๋เพราะว่าแท้น่ะมันหมดแล้วก็คืออยากจะได้ตังค์ก็ต้องเป็นพระปู่บุญอะที่จะเอามาขายอะแท้หมดบางทีก็เอาเก๊มาเล่นว่างั้น นี่ทำไมคนเขาจึงนะแสวงหาพระปู่บุญกันตั้งแต่สมัย สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว เพราะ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 พระท่านแขวนเราได้ผล มีใครไม่รู้จักพระปู่บุญมั้ง รู้จักแต่ไม่รู้ว่าแท้เป็นยังไง
สวยครับเนื้อมันมากหลวงปู่บุญเก่งจริงคนคนเก็บปู่บุญส่วนใหญ่จะเป็นระดับเจ้าสัว
ถูกต้องนะครับ
อ่าหน้า
นี่สองนาที
หน้าพี่ทวีลอยมาเลยครับอ่า มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินครับ
นี่นะท่านเป็นหนึ่งพระเกจิหนึ่งในสิบนะที่เพ่งกระแสจิตให้กบใส่ไม้ใส่เดินหน้า นะและถอยหลังได้
มาที่สองหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ แท้เนื้อดีมากครับ
อ๋อต้องบอกว่าพระแท้เนี่ยเวลาคุณหยิบมาปุ๊บมันจะแท้ตาเปล่าเลยรู้เลยว่าได้ดินร้อยปี
ผมเป็นเพื่อนกับลูกชายเจ้าของร้านทองที่บ้านโป่งเพื่อนผมบอกว่าปู่มันกินเม็ดยาผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเขาเชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะมาที่ สองหมื่นสี่พัน บาทมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมาที่ สามหมื่น บาทครับเสียแหลมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เฉพาะพระต้องมีห้าหมื่น กดลึกนิยมด้วย มาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย
สามหมื่นบาทเนี่ย พระลูกศิษย์หลวงปู่บุญทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังแพงกว่านี้
ถูก
พระปู่บุญหมดแล้วเราจึงต้องมาใช้ยุคลูกศิษย์ท่านแทนกันใช่ไหมปู่เพิ่มยังแพงกว่านี้เลย
ถูกกว่าเจ้าสัวสองอีกรอดูพ่อโตวัดคูนะครับพี่ชัยพจน์
คนน่ะอยากจะได้พระปู่บุญ
อืม
แต่กลัวโดนเก๊เพราะไม่รู้แท้เป็นยังไงมาที่นี่ คุณดูแค่ความสวยกับศรัทธาเรื่องพระแท้ผมคัดสรรมาให้สบายใจได้ครับ
อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหแล้วไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยแบงค์
มาสามหมื่นหกพันห้าร้อย ที่พี่ปาริเวศครับ
แบงค์
โอ้โห ปากกาไม่ติดหรือไงลูกพี่มาที่สามหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับราคาสุดท้าย
แบงค์ สามหมื่นกว่าบาทกับพระปู่บุญอยากหาพระปู่บุญหาได้ง่ายเสียเมื่อไหร่ นะถ้าที่สุดของวัดกลางก็ต้องหลวงปู่บุญ กลัวเก๊ไงอันนี้แท้แล้วพร้อมเลี่ยมทอง ใครที่มีตังสามหมื่นกว่าบาทกับพระบุญคุณเก็บไปเถอะ เก็บไว้ก็ไม่มีลดคุณค่า เป็นพระที่เดินไปไหนเนี่ยมีแต่คนขอซื้อไม่ต้องไปง้อขายเขามีแต่คนง้อซื้อ
ปิดพอร์ตหุ้นแล้วครับพี่ปาริเวศบอก
สุดยอด
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ปาริเวศนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
อะไรนะล่างสอง
ล้างส่องคุณอาทวี <laughs> พี่
นักสะสมตัวจริงจะเป็นอย่างนี้ครับ
ยินดีด้วยครับพี่ปาริเวศ
นักสะสมตัวจริงจะเป็นแบบนี้ครับผม
จัดเหรียญราชบุรีครับพี่โอ๊ตพี่ธนงศักดิ์
โอ้นี่ ถ่ายรูปให้ผมด้วย นี่
อ่า ปิดตาอะไรจ๊ะ เป็นเหรียญเหมือนจอปลอของรอห้าเลย
อันเนี้ยนะ ผมต้องบอกเลยนะถ้าในภาษาเซียนเขาเรียกเหรียญหลอด ก็คือเหรียญที่มีห่วงอ่ะแล้วมีรูเอาไว้แขวนเชือกล่ม
พระชัยเจ้ามา
นะผมบอกงี้ก่อนนะครับว่า เหรียญเนี้ย เหรียญหล่อเนี่ย ใช้เหรียญเนื้อเงิน ที่เป็นเหรียญ เนี่ย มีหลอดเนี่ยในการเป็นเนื้อเงินนะมีหลอดแบบจปรเห็นไหม แล้วแขวนเชือกล่มได้เนี่ย เป็นต้นแบบเหรียญเนี้ยต้องเป็นตาสำคัญอะไรสักอย่างในรัชกาลที่ห้าใครรู้บ้าง
เนื้อเหมือนพระชัยเจ้ามา
อ่าเหมือนพระชัยเจ้ามาเหมือนปู่เอี่ยมวัดหนัง อันนี้เป็นเหรียญสำคัญ นะ เหรียญเนี้ยต้องมีเหรียญเนื้อเงินที่เป็นเหรียญปั๊ม แล้วใช้เหรียญนั้นเป็นต้นแบบ ในการทำพระหล่อ องค์นี้ องค์แรกในชีวิตที่เห็นนี่ถ้าเนื้อนี้เป็นกิ่งเป็นนะเป็นพระชัยเจ้ามานี่นะ
อืม
เป็นพระชัยวัดหนังนี่คุณแท้เลยเป็นพ่อทาบะเนียงแตกก็แท้เลย
แพ้อัตโนมัติครับเนื้อนี้เก๊ทำไม่ได้ ไม่มีเก๊แน่นอนเนื้อนี
อ่าแต่คุณค่าคือผมอยากรู้ว่าตราสำคัญเนี้ย
้
เป็นตาของ อะไรในรัชกาลที่ห้า
แท้สบายตาครับเก่าไปร้อยปี
รู้อยู่แล้วไม่งั้นผมจะหวงแหนนะ
ผมเพิ่งเคยเห็นครับ
ใช่เหรียญเนี้ยต้องมีเหรียญเนื้อเงินเนี่ยที่เป็นต้นแบบ
อืม
ส่วนอันนี้
วัดนางแน่เนี่ย เข้าจัด
นี่
ปันหุ่นเทียน
ปั้นทีละองค์
อ่าเนื้อเดียวกับวัดนางเลยครับ
นี่
ผมเห็นเหรียญในเลี่ยมเงินเหมือนเหรียญชินราชวัดมกุฏเลย
ใช่แม่แฟนเพลงผมเก่งทุกคน
พอทับวัดทองครับ เนื้อได้ใจจริงๆมีเอกลักษณ์ในตัวมาก สำริดวัดทอง
โอ้สำริดวัดทองวัดหนังอะ นี่แต่การปั้นหุ่นเนี่ย วัดทอง เป็นแหวน
สมอเรือรัชกาลที่ห้าพี่ประทินบอก
สมอเรือ ก็จดไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาข้อมูล
เหรียญสมอเรือรัชกาลที่ห้า วัดทองแน่นอนนะพิธีละทองคง
นี่ ซึ่งเนื้อต้องเป็นเนื้อสำริด นี่ซึ่งสำริดแบบนี้ปั้นยันทีละองค์แล้วรอ แม่
วัดทองครับจำอุณาโลมได้
มันจี๊ดจ๊าดโดนใจ มันลึกเข้าไปถึงซวง นี่ แบบนี้ดิครับ เนี่ยฮะ นี่คุณค่าไม่ได้ต่างจากปิดตาองค์เป็นล้าน
พอทับวัดทองครับสำริดแน่นอนวัดทองวัดทองชัดเจนครับ
นี่ ชัดเจนอยู่แล้วครับ
สำริดเงินไหมครับแบบนี้
สำริดเงิน
อ่าแถมพอทับวัดทองเลย
โอ้นี่ฮะ
สองนาทีสองหมื่นได้ไหม
วงนี้ประเมินค่าไม่ได้วงแรกที่เห็นครับ
อ่า เก่ามากครับไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เจอแบบนี้ต้องซื้อให้ไวครับ
นี่ปั้นยันทีละตัวอักขระเลขยันทีละองค์จะ วงแรกในชีวิตที่เจอ
ลุยเลย
สองนาที
สองนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
สองนาที แม่ ถ้าปิดตาเนื้อนี้พอแก้วแม่แก้วเอ้ย ผมต้องหายากกับปิดตานะ
มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเวลาเดินแล้ว
เห็นไหมครับดูปั้นยันทีละองค์โอ้โหปั้นเส้นยันวัดทองนี่ช่างวัดทองครับ
มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
เห็นไหมครับ ว่าของบางอย่างเนี่ยคุณต้องอยู่ในเพสันขวานคุณจึงจะได้ พระก็มีคู่บุญของเขาครับ
การการทำแบบเดียวกับปิดตาเลย
ยันตัวหลังนี่คือยันหลังปิดตาวัดทองเลย
อืม อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
นี่การทำแบบปิดตาใช่ยันหลังนี่ยันปิดตาวัดทองเลยครับ พุทธคุณไม่ได้แตกต่างจากปิดตาองค์เป็นล้านและที่สำคัญอักขระเลขยันลงแน่นมาก
มาที่ สองหมื่นสามพันสองร้อย ครับ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อย
แม่แบบนี้ ได้มายังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยยันเนี่ยยันวัดทองเลย ได้มายังไม่ได้ถ่ายรูปเลยครับ โหผมชอบความคลาสสิกของการปั้นยันนะ
มาที่ สองหมื่นสี่พัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายพี่ธนงศักดิ์บอกว่าอย่าลืมเหรียญราชบุรี
ใจเย็นๆไม่รู้จะหาที่ไหนให้พี่ๆจ๋า
สามลิตรเงินขี้เบ้าดำตามสูตรวัดทอง
ยันที่ปั้นก็ยันวัดทองครับพี่ไพโรจน์
มาที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
โอ้ยวงนี้ สำริดวัดทองเนี่ยให้เหลือเป็นเศษเป็นเสี้ยวก็ยังเป็นแสน
สร้างตามแบบโบราณมีเสน่ห์มาก
โหแบบนี้นะคุณต้องไปทำ นะปอกทองอีกทีนึงอะแล้วก็เรียบโอ้โหแขวนทำไมผมไม่เอาไว้ใช้เอง จริง นี่
ราคานี้ยังไม่ได้พระใหม่
ไปทำปอกทองข้างในหุ้ม โหแล้ว
ๆมา
แหวนที่ลงยันแบบนี้คือ คุณไปที่ไหนก็ไม่เสื่อม
มาที่พี่ปาริเวศนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้ว ยันอุเต็มวงเลย ราคานี้ยังไม่ได้พระใหม่ๆเลย
โอ้นี่ฮะ ถ้าเป็นงานตรงยุคต้องเป็นงานปั้น ปั้นยัน นี่เป็นทีละเส้นแล้วก็รอ นี่พี่ ที่จีบอกแจ๋วจัดให้หาไปอีกสิบปีก็ไม่รู้จะเจอวงที่สองหรือเปล่าครับ
สุดๆครับหนึ่งเดียว ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ปาริเวศนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทถ้วนพี่ธานินบอกดูมีพลัง
โอ้โห แล้วหนัก เนี่ยวิธีการใช้นะครับพี่ น่าใช้นะผมบอกเลย น่าใช้ เนี่ย คือ ข้างในเนี่ยทำเป็นทำเป็นทอง ใส่ข้างในแล้วตีหุ้มด้านบน
ปั้นยันแบบนี้สบายใจได้
สบายใจได้โหแล้วต้องบอกว่าต้องทำให้กับคนพิเศษจริงๆ คลาสสิกจริงๆอ่ะผมส่องไม่เบื่อเลยวงเนี้ย ยังไม่ได้ถ่ายรูปอีกเช่นกัน
เก่าแท้ดูง่ายระดับ masterpiece เลยวันนี้มีแต่ของแจมแจมพี่ปาริเวศบอก
ใครที่ไม่อยู่ไลฟ์วันนี้นี่ช่วยไม่ได้เลยครับ